อยู่ที่ราคาด้วย
ครับสวัสดีครับเอ้า
เอาสมมติว่าจะซื้อเอาคันไหนเอา
โอ้ยวันนี้มาครบทุกคนเลยครับนี่
คันนู้น มาคูนะใช่
นี่ครับ วันนี้ดินด่วนก็มาครับ
ราคา ราคา
ดินด่วน
ไม่แรงแต่ว่าทำงานได้สูสีกัน
ดินด่วน
แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะ
ไปช่วยน้ำท่วมที่หนองคาย
แล้วแต่ความชอบ
วันนี้ก็แวะมาดู
อย่างสองคันนี้ก็
ดูเจ้ามาร์คทรีครับ
ที่ได้เท่ากันแหละนะแต่ต่างที่ราคาและความชอบี
ดูเจ้ามาร์คทร ของ
ถ้าเลือกสวยก็คันนี้
ไอ้น้องใหม่ทีมงานโทนหนึ่งครับ
ทนได้ สี่ห้า
คันนี้ก็เอาไปส่งอยู่ที่ อำเภอโนนสุวรรณก็
ราคาต่างกันนิดนึง
เจ้าของ ใช้ยังไม่ถึงปีเลยก็ไปซื้อกลับมาคืนครับ
อันนั้นน่าจะต่ำกว่านิดนึงใช่ไหม ต่ำกว่านิดนึง
นี่
นิดเดียว
ดินด่วน
แล้วแต่ความชอบนะครับเดี๋ยวอันนี้นะครับ
ดินด่วน
แล้วแต่ความชอบบางคนก็ชอบ
นี่ครับมีสองคันครับ
Mark Three นะครับ
อืม
ราคาต่างกันหลักหมื่นนะ
มาร์ค
หลักหมื่นหลัก
<laughs> หลักหมื่น
ต่างกันไม่เยอะ
Mark Two ดีตรงไหนพี่ ผมถามหน่อย
นี่ นี่นี่นี่
มา
Mark Two
มา
คือ
อธิบายสรรพคุณให้ผมฟังหน่อย
แต่แต่มาร์ค
Mark Two ดีตรง
ตรงไหน
มาร์คทรีไฟฟ้าครบครับผม
ตัวเดิน ทน ตัวเดินทน
ตรงไหนอีก
อืม
ตรงไหนอีก
ขุดดินแข็งดีกว่า
มันจะมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่ง
ขุดดินแข็งดีกว่า Mark Three
อืม
หนักกว่า
ครับ
หนักกว่า Mark Three นะเนี่ย
อืม
Mark Three ยังหนักไม่เท่าคันนี้นะ น้ำหนักได้ เล่นดินดินแข็งได้ แรง ปั๊มตัวเดียวกันแต่ว่าแรงกว่า ราคาก็ ไม่แรงเท่าไหร่ครับใครที่ ตักดินขายนะ นี่เลย
และอีกอย่างหนึ่ง Mark Two นะ เวลาสวิงเบรกนะ ไม่สั่นไม่กรืด ครับ แต่ Mark Three ผมซื้อมาคันไหนคันนั้น
นี่ครับ
คันนี้ก็สั่นกรืด
อันนี้คันนี้ก็
แต่ Mark Two ผมซื้อมาไม่มีสั่นสักคันเลย
คันนี้ทำสีครับ
กล้าพูดเต็มปากเลยว่าไม่มีสักคัน เวลาเบรกไม่กรืดครับ ไม่สั่น เนี่ยผมชอบผมก็เลยชอบ Mark Two มาก
คันนี้มาถูช่างสิงห์กำลังโปสีอยู่
มานี่เลยครับ มาดูมาชมได้ครับโทรหนึ่งครับ
นี่ มาดูมาชมได้แล้วแต่ความชอบ แต่ว่ารถทุกคันอ่ะถ้าดูแลดี
ส่วนคันมาร์คทรี
ได้
ขึ้นอยู่ที่เราบำรุงรักษา
เหลากำลัง
เราดูแลรักษา
อย่างอันนั้นมันก็ทนถ้าเรารู้จัก
ล้าง ช่วงล้างช่วงคันนี้
ดูแล service ใช่ไหม
คันนี้ไฟฟ้าอยู่ครบนะครับ
มันก็ถ้าเราไม่ดูแลมันก็ไม่ทนหรอกไม่ว่าจะรุ่นไหน
ไฟฟ้าตัด แล้วก็
ใช่ไหม เออ
ทำงานไฟฟ้า
บางคนใช้แป๊บเดียวเละเนาะ
ก็ลงมาใช้ครับอ๋อ
ใช่ คนใช้ทิ้งทิ้งขว้างไม่ดูแล
แล้ว คันนี้มาร์คทู
นี่ครับ
จาระบีไม่อัด
อ่าไม่อาจจะมีก็
อืมใช่
ไม่พออาทิตย์เนาะรวมหมด
อย่างพวกเอวอ่ะพวกเอวพวกก็ต้องดูแลมัน
นี่ครับ
เอวมันยังมีจาระบีอยู่ใช่ไหม
ใช่
ก็ต้อง คอยเติมมันหน่อยอะไร
อืม
เอวบางคนไม่รู้นะไม่เคยถ่ายก็มีใช้จนลืมอ่ะไม่เคยถ่ายออก
บางคนไม่รู้ว่าเอวอ่ะมันต้องเติมแต่ละปี
ก็โฆษณากันไปครับ
ใช่
โฆษณา
อัดอย่างเดียวใช่ไหม อัดอย่างเดียว
มายืนจ้องหน้านี่มีปัญหาอะไร มีการหันมามองอีก มีอะไร ฮะ มีอะไร ไอจะเดินไปแล้วก็ยังมามองอีก เออ
โอ้มันตกแค่นี้เลยเนี่ย
เออ ดูดูดูทำดูทำ อันนี้ เอาโฆษณาต่อเลยครับผมเมื่อกี้กำลังได้ฟิวอยู่เลย
นี่
ใช่
ฟิวอะไรครับ
ได้ฟิวไอ้ที่ฟิวมันขาดแล้วเราต่อให้ไฟมันสว่างไฟมันติดคืนน่ะ นี่ครับก็มี เขามาคุยมาบอกแล้วครับว่า Mark Two Mark Three ครับแต่ Mark Two เขาบอกว่าตัวเดินทน และอีกอย่างก็ไม่มีไฟฟงไฟฟ้าเร่งเครื่องทำงานได้เลย อ่า
อันนี้
แต่ Mark Three ครับ
อันนี้
มันก็
มาคู เลือกข้างใน
อ่าเลือกเอาเลยครับสองคันนี้
เลือกข้างใน
ใครที่มองหาแมคโครไว้ใช้งานครับมาดูเอาครับผม บ้านใกล้หรือไกล ต่างจังหวัด หรือว่าในจังหวัด ก็มานี่ครับ รุ่นสองอันนี้รุ่นสอง อันนู้นรุ่นสาม แต่นี่รุ่นอะไร เดินมาเนี่ย
รุ่นดึกดำบรรพ์ รุ่น รุ่นอะไรนะรุ่นโบราณวัตถุโบราณใช่
รุ่นโบราณใช่ไหม โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำทำสีคันนี้เสร็จ จะไปทำสนามไว้ตรงโน้น
ทำสนามไว้ทำไมเดอะแข่งกันอีก
สนามเอาไว้เป็นมอ
อ๋อไว้ประลองเหรอ
อ๋อ
ลอง ลูกค้ามาก็มีที่ให้ลองเลย
เออ เออมีที่ให้ลอง
ครับ
เดินขึ้นเดินลง
เออแล้วก็ลง
อ่า
ตรงนั้นได้เลย
อ่าคันไหนแรงคันไหนไม่แรง
เออชอบคันไหนก็เอาคันนั้นไป
อ่าดูที่การผ่อนเครื่องและเร่งเครื่อง
อืม
เออลองปั๊มไป
ยื้อ
โปรโมชั่นนะตอนนี้
อ่า
เดี๋ยวจะแถมกรองอากาศให้
คันนี้แถมกรองอากาศให้
สองลูก
อืม
เนี่ย
เออ
โอ้
ทั้งสองคันเลย
คนขับแทบจะไม่ต้องเป่าเลยนะ
สองคันเลย
ใส่กรองอากาศซื้อสั่งของแท้มาให้เลยหนึ่งคันนี้จะให้ไปสองลูก
อ่า อ่า ของแท้จากศูนย์
ใช่เบิกศูนย์มาเลย
อืม แบบเป็นอะไร
ครับ
นี่
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
โปรโมชั่นครับ
ถ้าใคร
อ่า
สนใจก็รีบมานะ
รีบมารีบมา
ช่วงอยู่ในโปรโมชั่น
เพราะเพราะไอ้ฝนฟ้ามันฟ้าร้องเริ่มที่จะล่ำลาจากกันแล้ว
อืม
แล้งเมื่อไหร่ก็ ใครที่มีที่ตักมีที่ขุดก็
ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้ว
มา นั่นแหละมันใกล้แล้ว
จิ
พฤพฤศจิกาก็
ใช่แล้ว แต่มันจะมีงานไหม
โอ้ย
ไม่มันเงียบจังเลย
<laughs> เงียบมากปีนี้
ไม่มีใครถมที่ถมอะไรเลย
เออจะถมได้ไงอ่ะเงินหมื่นมาก็ไปใช้แต่นี่หมด
เงินหมื่นมาก็ตั้งวง
ตั้งวงกินเหล้า
ใช่
ไม่เมาไม่เลิก
วงไฮโล
อืม
วงฟองเด้ง
นั่นแหละบางคนก็ดีใจได้เงินหมื่นมา ได้จะโดนตา ยังไม่ได้จะโดนตาเลยจะกันโตเตตัวเองแล้ว
โต๊ะเดี๋ยวน้ำเก็บบอกเดี๋ยว
อ๋อปนมันเอาบีบแล้วเนาะ
ฮะ
ปนมันเอาชั่วบีบแล้ว
เอา ก็ มาดูมาเลือกมาดูมาเลือกครับ
ตัวนาต่อ ไปคนชัย ตัวข้างหน้าติดยัง กูกำลังรอ
แล้วก็มีอีกคันหนึ่งครับนี่ คันนี้ก็ จะถึงฤดูอ้อยแล้ว
งานไหน
คือเอาไปช่วงนี้ก็ทันอยู่นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งก็เสร็จแล้วต่อคอกต่ออะไรวิ่งอ้อยนี่
ไม่ต่อแล้ววิ่งนี่แหละ
วิ่งงี้เลยป่ะ
อืมต่อทำไม
วิ่งงี้มันไม่คุ้มมัน
ไม่เป็นไรเราเราเอาคอนเทนต์เราไม่เอาคุ้ม
เท่า มันได้แค่หกล้อแค่นั้นเนี่ยเที่ยวหนึ่งได้แค่ประมาณ
เอาได้กี่ตันถ้าไม่ต่อคอกอ่ะ
ไหนได้สิบตันแค่นั้นแหละ
สิบตันบอก
นั่นแหละ
ตันเท่าไหร่
ตันละร้อยหกสิบบาท
ฮะ
ตันละร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
นั่นแหละ
พันหกบอก
ใช่เที่ยวละพันหก
ไม่เหลือเลยเหรอ
<laughs> มันจะไปเหลืออะไรเรา
นี่นะ
นั่นแหละมันก็ได้แค่นั้นแหละได้แค่สิบตันแหละ
สิบตัน
เออ ถ้างั้นเขาจะต่อหน้ายาวหลังยาวนี่ให้มันได้ยี่สิบกว่าตันไง
เออเนาะ
นั่นเหลือเที่ยวละพันกว่าไง
เราต่อโรบามาข้างหน้าอีกใช่ไหม
ใช่ต่อมาให้จนไอ้เสมอกันชนอ่ะฮะ
ต้องเท่าไหร่ ต้องสิบห้าตันใช่ไหม
ไหนอะไรสิบห้าตัน
สิบห้าตันเหลือไหม
อุ้ยถ้าต่อโรบาหนุ่มมันได้เป็นยี่สิบกว่าตันนุ่น
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดตันยี่สิบสองยี่สิบสามตันนุ่น
ไม่เราเอาแต่ยี่สิบตันนะ
ยี่สิบตันก็ได้
เหลือไหมยี่สิบตัน
เหลือยี่สิบตันเหลือ เหลือเที่ยวละพันกว่าบาท
เอาเทีละพัน
หักหักค่าคนขับห้าร้อยมันเหลือเที่ยวละพันกว่าบาทอยู่ อันร้อยหกสิบอ่ะ เหลือต่อ
วิ่งไหมนี่เสียตินวิ่งไหมปีนี้
แต่ วิ่งอะไรรถเขาอยู่ชน
เอาเดี๋ยวเขาก็เอามา
ถ้าเอามาจะอันมีโรบาที่ไหนโรบาทำเป็นตู้เก็บของแล้วนี่
เอาก็ทำใหม่ตัว
โอ้ทำไมหมดเงินหลายหมื่นตัว นี่เรายกตัวนี้ใส่ก่อนก็ได้นี่
เออโรบามันบามันก็ทำหมดหลายตังค์เลยเนาะ
เยอะครับ ก็นี่ลองซื้อเหล็กซื้อตะแกรงมาเนี่ย
มันจะวิ่ง
หมดค่าโรงค่าแรง
วิ่งแล้วมันได้ทุนคืนไหม
ได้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  ได้
ได้ปะ
วิ่งวิ่งอ้อยปีหนึ่งนี่ เฉลี่ยได้ได้เห็นเงินแสนอ่ะ
เหรอ
ใช่
อืม
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะผมไม่ได้นั่นนะ
วิ่งอ้อยตัดเหรอ
วิ่งอ้อยรถตัดนี่แหละ วิ่ง วัน วันละเที่ยว
วันละเที่ยว
สองวันสามเที่ยวอะไรแบบเนี้ย สบายสบายอ่ะ
เอาแต่วันละเที่ยวก็พอเนาะ
อ่า วันไอ เที่ยวหนึ่งก็ยี่สิบสองยี่สิบสามตันก็คูณดูสิตกไปเท่าไหร่อ่ะเกือบเที่ยวละสามพันใช่ไหมเติมน้ำมันก็ เติมน้ำมันก็ตีไปรถคันนี้ก็เติมน้ำมันสามสิบลิตร สามสิบลิตรถ้าเราเผื่อวิ่งในสวนหน่อยก็เติมไปหนึ่งพันไปต่อเที่ยวน้ำมันหนึ่งพัน
พันหนึ่ง
อืม
ต่อเที่ยว
ใช่
เหลือ
เจ้าของก็เหลือเที่ยวละพันกว่าบาทอ่ะ
เที่ยวละพันกว่า
อ่าเที่ยวละพันกว่าพันสองพันสาม
พันสอง
มันได้อยู่แล้วเออ
สอง ถ้าได้วิ่งทุกวัน มันก็พอได้ได้เนาะ
ได้ เห็นเงินแสนอย่างวะ แต่ถ้าอ้อยเยอะนะ แต่ถ้าเราวิ่งได้สมมติว่าเราวิ่งได้ แปดสิบเที่ยวเราก็เห็นเงินเจ็ดเจ็ดแปดหมื่น
เนี่ย
ใช่
พูดแต่มันได้
เอ้ยผมเคยมีอยู่ไอ้หลงผมน่ะ
เนาะ
เออผมวิ่งผมขับเองวิ่งเองเห็นเงินแสนอยู่ แต่เงินแสนมาก็ซื้อยางใส่ใหม่
หมด
มันก็ไม่หมดหรอกมันก็เห็นอยู่แปดเก้าหมื่น อุ้ยเมื่อกี้มามาทางแมคโครประกาศขายแมคโครไปคุยเรื่องวิ่งอ้อยเลย นี่ Mark Two ครับผมมาใครสนใจ Mark Three
ไว้อะขนาดแจ้งกี่โมง
ก็มาดูเอานี่ สวยทั้งคู่ครับ
มันไอ้ชัดที่จะคงเดินคุย
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย